بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับ ฮิดายะห์ทางนำ ความสุขนะครับและการตอบรับอามัน จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เกิดขึ้นกับพี่น้องทุกท่าน นะครับในช่วงนี้เราอยู่ในเดือนรอมฎอน เดือนอันประเสริฐนะครับแล้วก็เดือนซึ่งที่มีคืนหนึ่ง ที่ดีกว่าพันเดือนคือคืนลัยละตุลกอดร์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยากจะมานำเสนอหรือว่ามาดูกันถึงว่าคุณค่า ประโยชน์ความประเสริฐของคืนลัยละตุลกอดร์มีอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะเข้าไปสู่ประเด็นนี้ นะครับถึงความประเสริฐและคุณค่าเดือนรอมฎอนคำว่าอัลกอดรุลัยละตุลกอดร์ ศัพท์เดิมก็คือแปลว่าการแบ่งการกำหนด นะครับ คือลัยละตุลกอดร์เป็นคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับจะมีการกำหนด กฎเกณฑ์ ในเรื่องของอายุของผู้คนในเรื่องของริสกีของผู้คนในรอบปีก็ว่าได้หลังจากที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ในอาซัลลีก็คือในเหล่าฮินมาฟูซตั้งแต่ต้นแล้วนะครับแต่วันนี้ก็จะมีการกำหนดกันอีก นะครับนี่คือความประเสริฐของคืนลัยละตุลกอดร์ ลัยละตุลกอดร์นั้นคืออะไรคือลัยละตุลกอดร์ก็คือคืนที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมา ในเดือนรอมฎอน ดังที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าลัยละตุลกอดร์ค็อยรุนมินอัลฟิชฮริน ลัยละตุลกอดร์นั้นดีกว่าพันเดือนนะครับดีกว่าพันเดือน แต่ที่แน่ๆคือลัยละตุลกอดร์นั้นอยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับจะอยู่ในคืนไหนบางนักวิชาการบางคนก็บอกคือค่ำ27บางคนก็บอก10คืนสุดท้าย บางคนก็บอกว่าอยู่ในคืนไหนก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือลัยละตุลกอดร์อยู่ในเดือนรอมฎอนเดือนอันยิ่งใหญ่ เราจะมาดูกันถึงความประเสริฐกันนะครับ ซึ่งที่ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวเอาไว้แล้วก็นักวิชาการได้สรุป มาประมาณ 6-7 ประการด้วยกัน ความประเสริฐคืนลัยละตุลกอดร์ประการที่1ก็คือเขาบอกว่าฟีลัยละตุลกอดร์กุฟรอนุลลิซัม คือลัยละตุลกอดร์จะเป็นคืนที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะอภัยโทษให้กับบ่าว นะฮะ จะอภัยโทษให้กับบ่าวอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องพยายามที่ค้นหาคืนลัยละตุลกอดร์ให้ได้นะครับ วิธีการค้นหาให้เจอให้มากที่สุดนั่นก็คือการที่เราได้ทำการอิบาดะห์ทุกคืน นะครับพอเข้าวันที่1เดือนรอมฎอนเราก็เริ่มแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปรอ ค่ำ27หรือ10คืนสุดท้ายเราไปละหมาดตะเราะวีห์กันทุกคืนค้นหากันทุกคืน เมื่อค้นหาทุกคืนแน่นอนก็จะสรุปนะครับเมื่อค้นหาทุกคืนไปทุกคืนจะต้องเจอเขาคืนหนึ่งแน่นอน โดยที่เราจะรู้ตัวไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ แต่เมื่อไปเจอกันนะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกมันยะกุมไลลาตุลกอดรอีมานันวะฮติซาบัน ใครที่นะครับใครที่ได้ทำการยืนละหมาดในคืนไลลาตุลกอดรโดยมีการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ นะครับหวังในความโปรดปรานหวังในความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์เนี่ย นะครับ กูฟิรอละฮูมาตะกัดดะมามินซัมบิอัลลอฮ์ตะอาลาจะอภัยโทษให้กับเขา นี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่งเลย ถ้าเจอคืนไลลาตุลกอดรหรือละหมาดไปตรงคืนไลลาตุลกอดรขอดุอาตรงกับคืนไลลาตุลกอดร อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย ก็จะอภัยโทษให้กับเขา นะครับซึ่งหะดีษหนึ่งที่พระนางอาอิชะห์เคยถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ถ้าเกิดว่าฉันเจอคืนไลลาตุลกอดร จะให้ฉันขอว่าอย่างไร ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าให้ขอว่าอัลลอฮุมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะฟุอันนี โอ้อัลลอฮ์พระองค์เป็นผู้ที่ชอบการอภัยโปรดอภัยกับฉันด้วยนะครับนี่คือดุอาที่พระนางอาอิชะห์ถามและนบีได้ตอบว่าให้ขอแบบนี้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเมื่ออัลลอฮ์อภัยโทษให้กับเราบาปเราน้อย บุญเราก็จะเยอะแล้วเราก็จะได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองนะครับ อันซะลัลลอฮุตะอาลาฟีไลลาติลกอดร อันซะลัลลอฮุตะอาลาอัลกุรอานฟีไลลาติลกอดร นี่คือความประเสริฐอีกประการหนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานกุรอานลงมาในคืนไลลาตุลกอดร พระองค์ได้กล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์แห่งพระองค์ว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาตินมุบารอกะติน แท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานมาในคืนที่มีบารักัต นะครับ ใน อีกอายะห์นึงว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดรแท้จริงเราได้ประทานอัลกุรอานลงมาในคืนไลลาตุลกอดรเพราะฉะนั้นประการที่สองแล้วนะครับ ไลลาตุลกอดร ประเสริฐเพราะว่าอัลกุรอานนั้นได้ถูกประทานมาในคืนไลลาตุลกอดร มาดูประการที่ ต่อไปเลยนะครับ ประการที่สาม เขาบอกว่าฟัดลุไลลาตุลกอดรก็คือคอสซัลลอฮุตะอาลาไลลาตุลกอดรบินบารอกะฮ์ อัลลอฮ์ได้บอกไว้อย่างชัดเจนเจาะจงไว้ชัดเจนว่าคืนไลลาตุลกอดรจะเป็นคืนแห่งบารอกัต คืนแห่งมีคืนแห่งสิริมงคล อัลลอฮ์ได้กล่าวในคัมภีร์แห่งพระองค์ว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาตินมุบารอกะตินนะครับอัลลอฮ์ได้ประทาน คืนไลลาตุลกอดรหรือว่าไลลาตุลกอดรในคืนที่ อยู่ในคืนที่มีบารักัต แสดงว่าคืนนั้นเป็นคืนที่มีตะบารักัตมากมายนะครับมีความจำเริญมากมายนี่คือความประเสริฐของคืนลัยละตุลกอดร ประการที่4เขาบอกว่า จะมีการ กำหนดอายุ นะครับ หรือริสกี ต่างๆในปีต่อไปปีหน้าในคืนนี้จะมีการกำหนดอายุแล้วก็ริสกีให้แต่ละคน นะครับดังที่อัลลอฮ์บอกฟีฮายุฟัริกุกุลอัมรินฮะกีบ ในคืนนั้นเนี่ยนะครับจะมีการ แบ่งแยกแล้วก็กำหนดนะครับอายุของแต่ละคนริสกีของแต่ละคนเพราะฉะนั้นขอดุอา คืนนั้นขอให้อัลลอฮ์อภัยโทษขอให้อัลลอฮ์เพิ่มริสกีนะครับนี่ก็คือคุณค่านะครับราคาของมัน ประการต่อมานะครับประการที่5เขาบอกว่ามัยยะตัลลอฮุลอิบาดะตะฟีฮาดูนะบากีอัลลยาดี อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย ได้ให้คืนลัยละตุลกอดรเป็นคืนที่พิเศษสุดเหนือฝ่าคืนต่างๆในทุกคืน ในรอบปี ด้วยการที่อะไรด้วยการที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยจะให้ผลบุญมากมาย อัลลอฮ์ตะอาลาบอกไลลาตุลกอดรค็อยรุนมินอัลฟิชะฮริไลลาตุลกอดรนั้นดีกว่าพันเดือนพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพ นะครับมีหะดีษรายงานนะครับเป็นหะดีษซอฮีฮ์ รายงานว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เล่าให้ซอฮาบะห์ฟัง ว่าในสมัยของบันีอิสราเอลเนี่ยนะครับ ในสมัยของบันีอิสราเอลเนี่ยนะครับ มี ชายคนหนึ่งนะครับ รายงานแปลที่รายงานจากอับดุลลอฮ์อิบนุอัสอูดบอกว่า ท่านนบีซะกะรอรอจุลันมินบันีอิสราเอล ท่านรอซูลได้บอกว่าหรือได้เล่าเรื่องว่ามีชายคนหนึ่งของบันีอิสราเอลนั้นลาบิซัสซิละฟีซะบีลิลละห์ อัลฟะชะฮรินได้ทำการญิฮาดในหนทางของอัลเลาะห์ 1,000 เดือน เห็นไหม 1,000 เดือนต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าแบ่งเป็นปีประมาณ83 ปี 4 เดือน นะ ได้มีการ มีชายคนนี้ได้ทำการญิฮาดในหนทางของอัลเลาะห์ 1,000 เดือน ฟะตะอัจญะบันมุสลิมูนมินซาลิก บรรดาซอฮาบะห์ก็ ประหลาดใจแล้วก็ทึ่ง นะครับแล้วก็อยากที่จะมี อะไรนะอยากจะมีผลบุญเหมือนกับชายคนนั้นในบันีอิสราเอลว่า ทำศาสนาทำการญิฮาดถึง 1,000 เดือน ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ลงอายะห์กุรอานฟานาซาลัตอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาตุลกัดร ลงอายะห์กุรอานบอกเราได้ประทาน อัลกุรอานในคืนไลลาตุลกัดรวะมาอัดรอกะมาไลลาตุลกัดร ท่านจะรู้ได้ไงว่าคือไลลาตุลกัดรคืออะไร ไลลาตุลกัดรค็อยรุนมินอัลฟิชะฮรินคือไลลาตุลกัดรนั้นดีกว่าพันเดือนนะครับดีกว่าพันเดือน หมายความว่าเวลาที่เราทำอิบาดะห์เนี่ยในคืนไลลาตุลกัดรจะเท่ากับ83 ปี 4 เดือน ที่มาของมันก็คงเป็นที่ทราบนะครับว่าท่านนบีได้มาเล่าให้พวกเราฟังว่าให้พวกบรรดาซอฮาบะห์ฟังว่า มีชายคนหนึ่งนะครับในสมัยบันีอิสราเอลเนี่ย นะครับได้ทำการญิฮาดทำงานศาสนาเนี่ย83 ปี 4 เดือนต่อเนื่อง พวกเราก็บรรดาซอฮาบะห์ก็อยากจะมี อามันอิบาดะห์แบบนั้นมั่งแต่ว่าแน่นอนอายุก็มีไม่ถึงอยู่แล้วอายุน้อยนะครับ อัลลอฮ์ก็เลยเมตตานะครับเมตตาใครเมตตา ซอฮาบะห์และคนยุคพวกเรานี้ด้วยโดยการประทานอายะห์มาบอกว่าอัลลอฮ์ประทานลัยละตุลกอดรให้กับพวกเขาเหล่านั้น ประการต่อมาครับ ความประเสริฐของคืนลัยละตุลกอดรเขาบอกตะนัซซะลุลมะลาอิกะตุ ฟีลัยละตุลกอดรลี ตะฮุฟฟัลมุสลิมีน มะลาอิกะฮ์ก็จะถูกส่งลงมาห้อมล้อมบรรดามุสลิมเลย วะตัมละอุลอัรฎบิลค็อยรแล้วก็ทำให้แผ่นดินเนี่ยเต็มไปด้วยความดี วัรเราะห์มะห์และความเมตตาวัลมัฆฟิเราะห์และการอภัย อัลลอฮฺตะอาลาก็จะส่งมะลาอิกะฮ์ลงมาเต็มหน้าพื้นแผ่นดิน ดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้ในคัมภีร์แห่งพระองค์ว่าตะนัซซะลุลมะลาอิกะตุวัรรูฮ์ ฟีฮาบิอิซนิร็อบบิฮิมมินกุลลิอัมร อัลลอฮ์ได้ประทานมะลาอิกะฮ์ให้มะลาอิกะฮ์แล้วก็ญิบรีลได้ลงมาในคืนลัยละตุลกอดรมาทำอะไรมาขอดุอาให้กับพวกเรามาขออภัยโทษให้กับพวกเรา สุดท้ายนะครับเขาบอกว่า ลัยละตุลกอดรนั้นก็คือมีความประเสริฐอีกประการหนึ่งก็คือ ลัยละตุลกอดรตะคูนุ คอลียะตันมินัชชัรคือลัยละตุลกอดรจะปราศจากความชั่วไม่มีความชั่วมีแต่ความดีทั้งนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นดังที่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยบอกว่าซะลามุนฮิยะฮัตตามัตละอิลฟัจรคืนนั้นจะมีแต่ความสันติสุขนะครับอย่างมาก นะครับแล้วก็ปราศจากความชั่วร้ายทั้งหลายเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องเนี่ย ได้สังเกตและก็ได้ใช้ความพยายามในการที่จะให้ตรงกับคืนลัยละตุลกอดร เพราะว่ามีประโยชน์มากมายอย่างน้อยที่สุดนะครับถ้าไปตรงกันหนึ่ง จะเท่ากับมีอายุทำอิบาดะห์เนี่ย83 ปี 4 เดือน บางคนทำมาแบบนี้แล้ว3 ปี 5 ปีนะครับแน่นอนก็ย่อมมีอายุอิบาดะห์มาก ผมเคยเล่าไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับเกี่ยวกับประวัติของซอฮาบะห์ นะครับได้รู้จักกับชายสองคนคนที่หนึ่ง นะครับมีความขยันในการทำอิบาดะห์มากแต่ก็ตายไปก่อน นะก่อนหน้าอีกคนหนึ่งซึ่งอีกคนเนี้ย ทำอิบาดะห์เหมือนกันแต่ขยันยังไม่มากสู้คนนั้นไม่ได้ก็ตายช้าไปตายทีหลัง1 ปี แล้วซอฮาบะห์ท่านนี้ก็ได้ฝันเห็นว่า ชายคนที่หนึ่งเนี่ยกับชายคนที่สองมายืนรออยู่หน้าอยู่หน้าอะไรอยู่หน้าสวรรค์ แล้วก็มาลิกัตก็มารับชายคนแรกไอ้ชายคนที่สองเนี่ยให้เข้าสวรรค์ไปก่อน โดยให้ชายคนแรกที่ขยันกว่าเนี่ย เข้าสวรรค์ที่หลัง ชายคนนั้นก็ตื่นมาแล้วก็มาเล่าให้ท่านนบีฟัง ท่านนบีก็บอกว่า พวกท่านจะแปลกใจทำไมล่ะ คนที่ ตายที่หลัง1 ปีถึงแม้ว่าเขาจะขยันน้อยกว่าแต่เขามีโอกาสได้ถือศีลอด1 เดือนเต็ม เขาได้มีโอกาสละหมาดนะแต่ละหมาดอะไรละหมาดตะเราะเวียห์แล้วอยู่ในคืนลัยละตุลกอดร์แล้วก็มีโอกาสเจอคืนลัยละตุลกอดร์อีก1 ปีเต็ม ด้วยเหตุนี้ผลบุญเขาจึงมากกว่าจริงไหมครับเพราะฉะนั้น อย่าพลาดโอกาสในการละหมาดตะเราะเวียห์ให้ได้ทุกคืน แล้วก็ขอดุอา ตลอดเพราะว่าท่านต้องไปตรงก็คือลัยละตุลกอดร์แน่นอนคืนหนึ่งคืนใดนะครับแล้วเมื่อท่านไปตรงแล้วอามันของท่าน เท่ากับท่านยืนละหมาดตะเราะเวียห์เนี่ย83 ปี 4 เดือน ผลบุญก็จะมากนะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าเราขอให้ผลบุญนั้นอยู่กับเราอยู่ในบัญชีตลอดไป เมื่อวันกิยามะห์มาถึงเอาไปชั่งตาชั่งแน่นอน ผลบุญก็ต้องมากกว่าบาปอยู่แล้ว โอกาสที่จะได้เข้าสวรรค์ญะนะของอัลลอฮ์มันก็มีมากจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นคนที่มีโอกาสได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์กันทุกคนนะครับวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์